โอ้โหเจ้ามนุษย์ไปแย่งชิงอะไรกันตรงนี้อุ้ย เฮ้ยเราได้ปืนเพื่อน อุ้ยรอดได้ไงวะไอ้มนุษย์ เฮ้ยผมหลบไปแล้วทำไมโดนได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง อู้ เกือบตาย อุ้ยเกือบตายเฮ้ยผมไม่ตายได้ไงเนี่ยเลือดเหลือศูนย์ <laughs> เดี๋ยวขอเคลียร์ตี้นี้ก่อน มนุษย์ไปไหนครับอุ้ยนอนต่อหน้า <laughs> เปลี่ยนรถแป๊บนึงครับพี่น้ำมันไม่มีเขาชุบกันแล้วแน่เลยว่ะทุกคนผมไม่กล้าเดินครับเดี๋ยวโดนงูฉกด่านนี้งูเยอะจังเลยนะ ไปไหนแล้วเนี่ยชุบกันแล้วแน่เลยเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
นอนอีกแล้ว <laughs> ไอ้มนุษย์ เพื่อนไปไหนอะ เฮ้ยเจอแล้ว สวัสดีเจ้ามนุษย์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปลุยในเมืองที่เดือดที่สุดไปนี่คือ Stangle Town อ่านถูกปะเนี่ยฮะตรงนี้คืออย่างน้อยเนี่ย3-4 ตี้แน่เลยนะแล้วเราก็ตายเกิดได้นะครับเพราะว่ามันจะมีบัตรให้อัตโนมัตินะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีกล่องให้เก็บไม่ใช่หรอเอ้า ไม่ใช่บ้านหลังนี้หรอเสียงอุ้ยสวัสดีมนุษย์ โหโดดมาต่อหน้า แล้วมันใครขับรถเลยวะเนี่ย <laughs> ใครขับรถอะไร มันมีคนขับรถไปมาทุกคน เนี่ยไอคนนี้ขับวนสองรอบแล้วเนี่ย ไอ้มนุษย์ โอ้โหน็อกเฉยเดี๋ยว อันนี้ฟุกครับ นายเรายิงฟุกโดนหัวเฉย อุ้ยสัตว์กันแล้วครับบอกเลยว่าเยอะ ขึ้นไป อุ้ยเกือบตายเฮ้ยผมไม่ตายได้ไงเนี่ยเลือดเหลือศูนย์ <laughs> คุณตี้กันปะเนี่ย ปีนแบบนี้เสร็จสิครับจอมมนุษย์ เพื่อนไปไหน เอ้า สองคนน่าจะหมดแล้วนะเพื่อนเขาน่าจะลงข้างนอกแน่เลย เอาได้ MK นี่หว่าตอนแรกนึกว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ งั้นเราเป็น MK แล้วกันนะครับมินิ14มันเบาไป ของแรงมันอยู่นี่แล้ว MK 14ไปเก็บอีกกล่องหนึ่งนะโอ้โหได้ X3 อีกเหรอกล่องนี้จะได้นะครับ MR เหรออุ้ยกอซ่าโอเค อุ้ยผมไม่เคยได้กอซ่าจากกล่องนี้เลยนะส่วนใหญ่มันจะ drop MR ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจประชากรมนุษย์รอบๆเมืองกันดีกว่านะ ผมเหมือนจะเห็นมนุษย์อยู่แถวนี้นะครับ เหมือนจะใช่คนนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เขาจะวิ่งเข้าบ้านแล้วปะเนี่ย ใช่คนปะเนี่ยสวัสดีครับเจ้ามนุษย์ พอดีว่าลุงตู้มาสอบถาม อุ้ยกระโดดต่อยอย่างนี้มนุษย์ว่ะ อันนี้มันโยกไปมาแล้วเนี่ยเฮ้ย เพื่อนไปไหนครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียว น่าจะตี้ที่ลงตรงนู้นปะเนี่ยฮะมาอุ้ยเพื่อนเขามา ถึงว่าได้ยินเสียงอะไร ข้างบนแน่เลยครับ เหมือนเสียงหายไปแล้วนะ เจอแล้วเจอแล้ว ระยะนี้ได้ไหม โอ้โหสายมาก ดีนะว่าแรงปืนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรอให้เพื่อนเขามาชุบนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะมาชุบหรือเปล่า ถ้าไม่มาชุบเราก็อุ้ยตรงนู้นมี flare นายอ้าวตาย โอเค งั้นเราไปก่อนนะครับ
A few moments later.
เฮ้ยผมโดนยิงว่ะทุกคนใช่ไหมเนี่ยทำไมเลือดลด เดี๋ยวทำไมมันไม่เห็นมีเสียงกระสุนอะไรมาทางเราโอ้โหควันขึ้นแล้ว ผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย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 อุ้ยอ้าว ชิบหายแล้วครับสละเรือ ไปแล้วครับ ลุงตู้ให้ผ้าคลุม <laughs> เฮ้ย มันช้าบอลลูนแล้วผมขับมาทำไมเนี่ย โอ้โห คือไม่น่าห้าวเลยว่ะเสีย MK เลยเกิดได้ก็จริงครับแต่มันเสียปืนไปแล้วอ่ะโอ้อย่างเซ็งเลยครับช็อตนี้ไปแก้แค้นก็ไม่ได้ไม่ถึงไม่มีปืนเลยไม่น่าห้าวเลยจริงๆไม่คิดว่าเขาจะยิงถล่มขนาดนั้นนะแล้วคือมันระเบิดแต่ว่าเราไม่ตายนะครับแต่มันบินต่อไม่ได้โอ้โหเต็มเลยบนนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย วัดปะละเพื่อนโอ้โหวัดปะละวัดปะละหลบวิชานินจา โอ้ เบื่อว่ะตี้เดิมนะเนี่ยไอ้ตี้อินโดที่ยิงบอลลูนเราเนี่ย <laughs> จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะห้าวเอง เฮ้ยผมทำอะไรวะเสียได้ของว่ะ โอ้โหโอ้โหกลางร่มต่อหน้ากะว่ารอบนี้จะไม่ห้าวแล้วทำไมมันเปี้ยแบบนี้ไอ้พวกมนุษย์ขอกองอุ้ย ปืนตรงหน้าเลย โอ้ชิบหายแล้วครับเยอะเลย มันเข้าไม่ได้ เฮ้ยยิงติดอะไรอ่ะ ยิงติดอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ มนุษย์ เฮ้ยมีคนปีนไอ้มนุษย์ ไอ้มนุษย์ <laughs> มนุษย์ปีน เมื่อกี้ผมเห็นอะไรฟึบฟึบฟึบอะ เอาได้2 kill เหรอเดี๋ยว เราว่าเรายิงไป3-4 คนทำไมมันได้ kill แค่นี้นะฮะ โอ้ยข้างหน้านี่มันลัดไปแล้วปะเนี่ย ขอคิวก่อนครับเดี๋ยวโดนลัด เจ็บนะเจ็บนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยระเบิด บอดหรือคนกันแน่วะเนี่ยยิงแปะแปะแปะเนี่ย ข้างในนี่ใครอะมนุษย์คนบอดโอ้บอด เสียงโอ้โหรอยเท้าอะไรไม่รู้เต็มไปเลยครับงงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อบอด ฝั่งนู้นมีเนี่ยไอ้ใครมันเคาะอะไรวะเนี่ย นี่มันคนหรือบอดเนี่ยเคาะแปะแปะแปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่ละเมืองนู้นก็มีครับ แต่ตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันมีคนยิงอุ้ย เนียน มีคนเนียน ไอ้นี่มันโอ้โห เฮ้ยใครยิงเฮ้ย ใครวะ ที่นี่เหรอ ไม่โดนสักเม็ดครับไอ้บ้าอุ้ย นี่จะบอดไปแล้วโอ้ยนี่มนุษย์เดียนเดี๋ยวเรากลับมาเก็บเพื่อน คนนั้นวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยอุ้ยมีคนตรงหินเอ้า เอาคุณตี้เฉยเดี๋ยว เนี่ยมีคนน็อกอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยนายยิงเหยื่อของเราเหรอเพื่อน ไอ้มนุษย์ โดนไปสอง เจ็บหรือเปล่าโดนไปสองนัดแบบนี้ วัดไหมมนุษย์ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันคมจังวะโอ้โหช็อกเลยครับช็อตนี้ผมยิงก่อนด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เกาะอะไรวะ ไม่ใช่เกาะหนึ่งอะถ้าเกาะหนึ่งต้องตายดิ AK นะเว้ย โอ้โหมันยิงโคตรคมเลยทุกคนแบบ นี่มันอูซี่จริงไหมเนี่ยฮะมันแรงจังวะ มนุษย์โหแล้วดูดิ ของก็ไม่มีครับ รถไปไหนเนี่ย รถก็ไม่มีแล้วอุ้ยใครขับรถมาเฮ้ยมีเด็กแว้นมาทุกคน <laughs> มนุษย์ เราคือนักสกัดเด็กแว้น โอ้โหคนที่อูซี่นี่น่าจะตายเหมือนเราแน่เลย
A few moments later.
จะจบเกมแล้วครับไม่เจอคนเลยทุกคนนี่วง6หรือวง7แล้วเนี่ยดูวงทุกคน แล้วคือเรายังไม่ได้เก็บ airdrop สักอันโอ๊ย เฮ้ยงู เฮ้ยกี่คนวะเนี่ย โอ้มนุษย์งู ได้เลยครับผมมี UMP ปืนมัน2คนหรือเปล่าเนี่ย ถึงไหมทุกคน ไปแล้วครับ ไม่กล้าเดินไปเดี๋ยวโดนงูฉก มาบักกี้ เอ้ยโอ้โห2คนแล้วครับสโมกแบบนี้ เฮ้ยมนุษย์ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย เอ้าเดินไม่ออกเฉยโอ้โหอย่า เอาหายไปไหนวะ โอ้ เอาคายไปไหนอะไม่เห็นเจอเลยทุกคน ไปแล้วครับโหเมื่อกี้หยุดเดินหยุดยิงมาละอาการเริ่มมาละ เพิ่งเล่นไป2เกมเองไอ้บ้า อย่า โอ้ยโอ้โหเพื่อนเขาเต็มเลย ตัวระเบิดนะเพื่อน ไม่กล้าไปว่ะ2คนนะเมื่อกี้ ขอขับรถก่อนแล้วกันนะทุกคนกลัวเขานอนแล้วยิงอ่ะนี่ไงนี่ไงอุ้ยฝั่งนู้นก็มีคนยิง เอาละครับผมเจอแล้วโอ้โหแล้วเราปืน UMP โอเคขอบคุณมากครับ แล้วดันเกมนี้ดันมาเล่น UMP แต่ได้ยิงระยะไกลไอ้ผ้าแล้ว M7 มาด้วยนะ เฮ้ยนอนว่ะ อุ้ยไม่โดนเหรอ โหปืนย้อยมากอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวแล้วมันยิงไม่ได้เลยทุกคน อุ้ย มีอักซ้ายมือด้วยเดี๋ยวขอเคลียร์ตี้นี้ก่อน มนุษย์ไปไหนครับอุ้ยนอนต่อหน้า <laughs> เปลี่ยนรถแป๊บนึงครับพี่น้ำมันไม่มีเขาชุบกันแล้วแน่เลยว่ะทุกคนผมไม่กล้าเดินครับเดี๋ยวโดนงูฉกด่านนี้งูเยอะจังเลยนะ ไปไหนแล้วเนี่ยชุบกันแล้วแน่เลยเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
นอนอีกแล้ว <laughs> ไอ้มนุษย์ เพื่อนไปไหนอะ เฮ้ยเจอแล้ว โหเกือบตายโดนกอซ่าไอ้อาร์คน่าจะอยู่ตรงนู้นแน่เลยครับเนี่ย airdrop อะ SK อุ้ย X6 โอเค DP โอ้โหอุ้ยคนนี้มี X8 เดี๋ยวนะมี X8 แล้วทำไมไม่มี snipe วะเรายิงไกลตลอดเลยครับเกมเนี้ยแล้วผมดันไม่มี snipe นะโคตรแบบ timing แย่บนเขานี่มีปะเนี่ยน่าจะ2ตี้ปะ ไอ้อุ้ยเจอแล้ว เฮ้ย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  MR อู้ ใช่ป่ะผมโดน MR ยิงป่ะเกาะ3เหลือครึ่งหลอดครับโหถ้าเมื่อกี้โดนหัวคือจบเลยนะเหลือ4คนตี4ป่ะเนี่ย คือวงไปหาเขาด้วยอ่ะ ไม่รู้ตี4หรือเปล่านะครับแต่ถ้าตี4ก็คือ น่าจะจบละตรงนี้มันไม่มีที่กำบังแล้วอ่ะ คือผมแบบเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรโล่งเลยทุกคนคานไปได้ปะเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน คานไปได้ปะเสียงวงมาโอ้แล้วใครขับรถมา ล่วง เฮ้ยตีสี่ปะวะ อุ้ยโอ้โหวงมาชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย งานเข้าแล้ว จบโอเคได้ที่2ชัวร์ พอแล้ววันนี้เล่นไปรู้สึกว่าแบบโอ้โหเดือดทุกเกมเลยนะโอ้โหเราใช้อูซี่ทั้งเกมหรือเปล่าเนี่ย อาวุธหลักเป็นอูซี่นะครับก็คือตอนกลางเกมเราไม่เจอคนเลยนั่นแหละผมแบบลัดไปเลย10นาทีนะคลิปอะตัดออกแบบไปเลย10นาทีนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้พอแล้วค่อยมาแก้ตัวกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม